งัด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 
ครับนั่นเห็นบ่ สวัสดีครับ
ครับกลับไปอีกสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมพวกเราช่องพังปีใหม่ Channel
สวัสดีครับ
เอามังแม่สมหยอกกระชะเลิบ
เลิฟครับก่อนเลิฟลูก ครับก่อนเร็ว
ไปครับจังไหน
ครับก่อนเร็ว
โอ้ยต้นฟีฟ้าได้ล่ะเสียงฟีฟ้าได้เมื่อกี้
ครับ ครับดี
โอ้เสียงคุณพ่อใหญ่ทองคำเลยบ่เนี่ย เสียงเรือบ่ท่านมีเสียงเลยบ่เนี่ย บอกตัวหนึ่งสร้างได้สามตัวบ่เลยแต่โปรเจกต์บ่ธรรมดาเด้
มาเลย จัดเลยเลิกมัน
<laughs>
หอบดิน มาเลย
เว้าง่ายเว้าง่ายพุ่น
หอบมาเลยแน่จริงหอบมา เอาเลย
นั่นฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วฮ้อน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 เฮ็ดเป็นสุธาได้เพิ่นนี่บ่ธรรมดาได้นี่
เอาเลย
เพิ่นเออล่ะ เออเด้อเออเด้อ เฮ้ยอ่ะ เอากายกรรมกายกรรมเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุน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 เออหมุนหมุนหมุนเอากล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปาก ไปสุยางได้สุยางได้เพิ่นนี่บ่ธรรมดาเลยลูกชายพ่อใหญ่จิก นู่นพี่ฟ้าทักปุ่นออกเสียงนี้
ยาวเจ๊
โอ้น ทางปุ่นก็ขอกินแน่ขอกินแน่ครับ
กล้วยกล้วย ไปกล้วย เว้ย
สาวสวยของเราอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับผม ทางทิศตะวันออกนะครับผม สาวสวยของเรา โอ้เสียงหวาน เสียงหวานแม่สมมาของไปกินแล้ว แม่สั่งกล้วยกินแล้ว
แล้ว
ดูครับพ่อใหญ่เจ๊กมีการไม่ให้เยี่ยวตกถึงพื้นนะครับผม ปุ่นมันจะก้อยสิบ่ได้แชะได้พ่อเจ๊ก ทำความสะอาดปุ่น ตรงน้ำใช้เรียบก่อน <laughs>
โอ้ยใส่ขวดย่ำไร
โอ้น้องดาวทั้งนนกำลังกินอร่อยอร่อยเลยนะครับ คุณตาพริกกำลังเดินเอาไปให้น้องมิ่งนะครับผม
นั่นแต่กันในลื่นดีเลยเนาะ
<laughs> พ่อหนอมก็จะตามเตรียมตัวไปเก็บ มุ่นของแม่อันลูกสาว เขาทำความสะอาดนะครับ ถ่ายตกปุ๊บเก็บปั๊บ แหมจะได้ไม่แฉะบ่อื่น เพราะมาโรงเรียนอยู่หลายคนนะครับผมมาหลายเชือก ทำความสะอาดน้องๆเรื่อยๆนะครับผม ดาวโยกแล้ว ดาวโยกแล้ว ดูอ้วน ดูอ้วน เออนะ เออ อ้วน อ้วน อ้วนทำอะไรครับ อ้วนทำอะไรครับ เอ้ย เดขาไป เพื่อนอะ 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 โอ้ย บ่ย่านครับบ่ พุ่น อ้วน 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 บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา ขาหลัง มีขาหลังด้วย ขาหลังด้วย
พี่ก็พี่เลยน้อง พี่ชอบ เรียกพี่ทุกวันเลยนะ จะได้ไม่แก่ ชอบ
สุด กอดสาวโชว์แล้ว พ่อใหญ่ทองคำนะครับผม อ้วนหิวแล้ว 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 หิวขนมแล้ว ตอนเย็นจะได้ไปซื้อขนมแล้ว เด็กๆ เราจะได้ไปซื้อขนมนะครับผม ใกล้แล้ว ใกล้ฮอดเวลาแล้ว ไปกินขนมม่วนเถอะครับ ดูครับ เปิดง่า โอ้ เปิดง่าใส่อ้วน พูดอะ พูดอะ มา มา พูดอะ พูดอะ บ่ธรรมดาเด้ ตัวเล็กพริกขี้หนู เออ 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 โยก โยก โยก
จากคุณรัชนี หยอดตะกร้า 100 คะแนน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองสาวเชียร์กันอยู่ สองสาว
มา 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 ไป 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 ไปแล้ว ทุกอย่าง ทุกอย่าง ไม่ใส่เป๋าพี่ก็ได้ เหลือ 166 ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปแล้ว หมุนงวงแล้ว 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 จะบินแล้ว ผมจะบินแล้ว หมุนงวงแล้ว หมุนงวงแล้ว คุณสองสาว คุณสองสาว หมุนงวงแล้ว หมุนงวงแล้ว มาแล้ว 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 ปุ๊บ เบ้อ เบ้อ เฮ้ย ฮะ ฮะ
ยายจะดึง
ฮะ ปะแป้งโชว์ ปะแป้งโชว์แม่แล้ว
ตึง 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 ข้างมีวะ อะไรคอที่นี่อะไรกัดเนี่ยดูด้วยยายดูสิ อะไรกัดมันตามดูก่อน
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเก็บตะกร้าแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเก็บตะกร้าแล้ว ส่งตะกร้าพ่อเจ๊กแล้ว
อ๋ออย่าไปเอาไว้เอาไว้เอาไว้
ใส่ตะกร้านั้นใส่ตะกร้านั้นเลยดีกว่าเนี่ย
โอ้ย
มาแล้วครับมาอีกแล้วครับพายเกลือมาแล้วเอาของกินมาให้เลิฟแล้ว
54ตะกร้าสุดท้าย
ก่อนเด้
มานั่งนอก
นั่งดัก เอานั่งนั่งนั่งบอกพ่อเจ๊กนั่ง นั่ง <laughs> หลานกับตานี่หยอกกันดี
แดงเลยเหรอคนแขวน
พ่อใหญ่ท้องอ่อน อ่อนไม่แป้งแล้ว นิ่งเลยครับ อ้วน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  อ้วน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  ยังติดฟัน
แต่เนี่ยไงพวกแนวง่ายลูกนะ
อ้วนมาดีครับมาดีครับมาดีครับ
เฮ้ย
เท็ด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 มาวัดผมน้ำแน่มาวัดผมน้ำแน่ ทางเดินวัดงากันทางนี้มาวัดของผมด้วยวัดของผมด้วยของผมก็ยาว
ต้นใจตรงอ่ะ
โอ้ย เสกไส้ใส่พอเต็งมาวัดผมน้ำ มาวัดผมน้ำพอเต็ง ผมก็อยากวัดคือกัน
นั่นพี่ปุ๊บอกว่ามาวัดงาผมด้วยพ่อเติง
น้องอ้วนเอามาแล้ว น้องอ้วนโอ้ยเขาเคยวัดได้บ่กำมันอันนี้ไปทาเขาแล้วเนาะ มาเลยครับมาเลยครับ คนสาวสวยของเรา อันเป็นแผนกลัดทาง ต้อนรับ ผู้ใหญ่ใจดี FC มาครับผมนนกระสาวอุ่มอยู่ลัดข้างๆหน้าดังเดี๋ยวทำอะไรครับดูทำอะไร เรียนโชว์บ่ ที่โชว์ที่โชว์แล้วที่โชว์แล้ว อยู่ <laughs> วานไส้เสียก็ว่า <laughs> เออเด้อเออ <laughs> เอาแล้ว อืม ตึงตึง โป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึง โป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึง สาวสวยของผม โอ้สาวปีของเรา ถูแต่เสาอย่างเดียวเด้อหน้าไล่กลับบ้านนะ โอ้น พ่อใหญ่ทองกำลังไปต้อนรับ FC นะครับผม บ้านใกล้เรือนเคียงมาเยี่ยมนะครับผม โอ้ยหลงไปต้อนรับแล้วหลง <laughs> FC มาบ้านต้องไปต้อนรับแล้วหลงไปต้อนรับแล้วครับ รู้งานแต่แท้ครับ หมุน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 อ่ะเต้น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  อ่ะเด้อเดียงดาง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 เด้อเดียงเด้อเด้อเด้อเดียงดาง
โตให้เพิ่นนั่งไงเด้อ
สาวปีต้อนรับแล้วครับ แม่บินิโค
ดาวบอกว่าใครไกลก็ไม่รักผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาคุณยายหน่อยเอาคุณยายกลัวช้าง เชิญด้านในครับ
ข้างในนะครับ
เอาเก้าอี้ให้คุณยายนั่งเลย เชิญด้านในครับเชิญด้านในพักผ่อนก่อน
ไม่กัดครับไม่กัด <laughs> ดมเฉยๆ มีตังค์มาดิมีตังค์
ช้างไม่กลัวกลัวหมา
ปาดเบิ่งหน้าลูกสาวผมแม่ ดูหน้าลูกสาวผมแม่ ถูมนต์ดอกโลกเลย ถ่ายถ่ายนี่พี่ปี นี่ ตุ๊ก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 ดูหน้าเธอ ทำไมหม่นโอโลกจังจี หน้าอีหล่าคือหม่นโอโลกถู ถู โอ้ ทำอะไรโอ้วัดง่าคือ วัดง่าคือน้องรักสิเบ้ยเปิดวัดง่าแล้วไป ดูครับวัดงาวัดงางาหนูก็ยาวนะคะ เอาเลย มานี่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  ให้ดมให้ดมปะทอง ให้ดม อันนี้เลย ไป ไปอุ้ยสาวอุ้มสิไปใส่ มีตัง มีตังมาหาสาวอุ้มเถอะแม่มีตัง เออ เรียกมีตังมาแล้วมีตังมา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 หาอุ้มมาหาอุ้ม มาอุ้มเด้อ เปิดเปิด <laughs> มีตังไปอยู่ <laughs> มีตังอยากไปเที่ยวดิ มาพี่ปีมาพี่พี่เร็วเร็วเร็ว อันนี้อันนี้ ฮะ เออ เออเออ เออมีตัง ไอ้ท่องไปทางไหนมีตังไอ้ท่องไปใส่ เออ มีตังไอ้ท่องไปใส่ เอ้ย ใกล้จะได้เวลากลับบ้านแล้วแดดอ่อน ได้เวลากลับบ้านไปหาแม่แล้ว ใจสวยใจสวย เอ้ยก็ต้องหลายนะครับน้อยๆเอ้ย กินด้วย ให้เพื่อนกินด้วยให้เพื่อนกินด้วย
แป๊บนึงกินตะการให้หมดก่อน
โอ้ ขอบคุณค่ะ กินอ้อยหวานๆนะครับผม อ้อยหวานๆ นี่พ่อใหญ่ทองนะครับผม ต้อนรับพ่อใหญ่ใจดีนะครับผม ท่านมาเยี่ยมเด็กๆขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม เอาท่องขึ้นมาอยู่พี่มีตังไปใส่ล่ะ
ตังไปหารถนั่นเลย
คุณมีตังไปใส่ล่ะอุ้ยคุณท่องหามีตังแล้วบ่นี่
หนหวย หนหวยสาวอุ่มไปทางไหนบ่รู้
เมือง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 ลูกสาวผม เห็นหนุ่มๆบ่ได้เห็นพ่อใหญ่ท้องบ่ได้เลยบ่นี่ โอ้ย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 อย่าดื้ออย่าดื้อไปจับยังนั่น โอ้ยดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูครับดูครับโอ้โห เห็นหนุ่มใหญ่ไม่ได้เลยนะครับผมมันไม่ตายครับเพราะว่าใหญ่ทองเดินไกลหน้าบ้านบ่ได้ครับ ทักเรียกเลยอ่อน มาหาสาวอุ่มแล้ว มาหาสาวอุ่มแล้วอ่อนกันละเออ ดู ทั้งนี้ดีเฮ็ดเป็นบ่นี่สาวปีกับสาวอุ่มนี่
งัดง่าเด้อ
งานง่า งานหน่อยๆพอดีเลยงานบ่ทันยาวคือเพิ่น เอาดูครับ งา ดูครับ
กำลังออก
งากำลังออกคุณ สาวปีเพิ่นก็ถอยหลังถอยหลังไปได้ถอยหลังไป พุ่นพุ่น พ่อใหญ่ถอยมาแล้วพ่อใหญ่ถอยมาแล้วเห็นสาวน้อยแล้วก็จะได้ปะนี่ไปแล้วไปหาอ้วนแล้วไปหาอ้วนแล้วไปหาอ้วนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยอ้วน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 ไปดิ เออเห็นยาเห็นยา โอ้ยถอยมาหาผู้สาวแล้วบ่นี่ถอยหาสาวแล้วโอ้ยผู้สาวผู้สาวเยี่ยวเลยเอ้ย โอ้ยพอท้องมาแห้งปานนี้แป้งก็ว่าโอ้ยเยี่ยวแตกเลยเนาะ พุ่นพุ่นเออแหละสาวอุ่มเออแหละโอ้ยน้อยๆอีลาว่าท่านใหญ่ ใจเย็นใจเย็นๆ โอ้ยให้ใหญ่ก่อนให้ใหญ่ก่อน ปะโทปะโทบ่ธรรมดาลูกสาวแม่ค่ายนี่ถอยหลังไปเลยว่ะ คักขนาดเลย เอ้ย ขนาดเด็กหน่อยซ้ำนี่ครับผมใหญ่ขึ้นเป็นสาวสิซ้ำใดไปตาลูก
ไปตาลูกพี่
<laughs> พุ่นพุ่นพุ่น
ตาลูกพี่
โอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นผู้บ่าวเลือดรักเพิ่นก็ไป สำรวจแม่เพิ่น
ถ้ายางบ่มีหมากับพ่อย่างแม่
<laughs>
หมาไปนำเบิ่ง
พุ่นไปแล้วตัวบ่แม่น
ที่บ่ของไม่ดีนั่นมาแล้วบ่อันขี่ง่ายแน่
หยอกกัน ติดกันแห้ง
หมานี่แหละหนหวยหมาแน่ดีดหน้าดีดหลังคนขี่ก็ขี่ยาก
ฟัน ติดเจ้าของ <laughs> พากันเห่าตัวบัดนี้
หลอกหมามาไว้
ครับผม ทั้งปีใหม่ <laughs> ชอบจับ
มาช้างห
<laughs> ชอบดมชอบหอมครับปีใหม่
ครับ ครับ
ไม่ต้องจับเสื้อนะ เสื้อจะเปื้อนครับ
โอ้ นี่ นี่ นี่
อุ้มบุญ อันนั้นอุ้มบุญ ไป สาวอุ้ม เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆ นะครับผม อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณค่าครับผม สวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณครับ ใจสวย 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 เสียงอยู่ไส เสียง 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 เสียงอยู่ไส โอ้ย เสียงบ่มี โอ้ย ขายหน้าขายตาพอแต่ลูก โอ้ย เอาเสียงหวาน เสียงหวาน เสียง เสียง ใจสวย เสียง โอ้ย เสียงแม่ <laughs> เสียงเริ่มสิแหบแล้วบ่ เสียงนี่ก็จะเป็นสาวแล้ว เสียงแหบ
สาวบุญบ่เอาตังค์
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆ ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ